สวัสดีชาว YouTube จ้า กำลังเดินทางไป อุบลราชธานี และคุณน้องคนนี้ ไปกันเลย
ถ้าเธอเหงาเหงาง่วงเมื่อไรก็มา ที่ อยากจะกินอะไรถ้านึกไม่ออกก็มา ที่หมูเค็มน้ำพริกเผาหรือปลาแดดเดียวไลฟ์ทำกับข้าวหรือคุยกันเฟี้ยวเฟี้ยวที่นี่ที่เดียวอยากได้อะไรก็มา ที่แพนด้า ทำกินเอง
เข้ามาใกล้รถก็ไม่ได้ โหดจริงๆเลยโหดจริงๆเลย
หวง หวงของ
มันโหดจริงๆเลยหอยทากนี่มันโหดจริงๆเลยนะ
มาแตะ
โหดจริงๆเลยโหดจริงๆเลย
7 โมง 7 โมงเราอยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่บ้านแมว
บางใหญ่
บางใหญ่
7 โมงถึงบางใหญ่แล้วจ้า ไว้เติมน้ำมันนะจ้า คุณป้า
ถึงอุบลประมาณบ่าย 3
<laughs> สวัสดีค่ะ
น้องไม่ฉี่ ยืนดีๆก่อน พรมาแล้ว พร
กาแฟร้อนตอนเช้าๆ อุ้ยร้อนกินไม่ไหว กินไม่ไหว ร้อนมาก ป้าเขาพกมาจากบ้านกาแฟนะ ฉันไม่ได้พกมา ฉันก็เลยมาซื้อ
เดินทางป้าไม่ค่อยกิน ไม่อยากเข้าห้อง
นี่ยังไม่ลงฉี่เลยเนี่ย ไม่ยอมฉี่ด้วยมาถึงบางใหญ่นะ ออกจากบ้านตี 3กว่านี่ ตอนนี้ก็อะไร 7 โมง ยังไม่ฉี่เลยเนี่ย ฉันฉี่ไปทีนึงแล้ว
นี่มาถ่ายไว้แถวบ้านพี่แพรวแล้วนะ
อยู่บ้านกินน้ำบ่อยก็เยี่ยมนะ
ไปจ้ะ เดินทางกันต่อสถานีต่อไป สมจะจอดให้ที่ไหน เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ
จริงๆกูจะไม่จอดหรอกเธอคงจะขี้เถอะ
<laughs> โน่คุณโอชบา ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นไปหมด
ไม่จอดนะได้ดมตดกันเลย
ไปกันเลย ตอนนี้เวลา 9 โมงนะคะ อยู่ที่สระบุรี
โคราชแล้ว
โคราชแล้วเหรอ โคราชแล้วค่ะ กองพันทหารราบ เมื่อกี้แพนเห็น มีป้าย บอกไว้ กินแรปโฮกระจูที่สระบุรี สวนเท้าสุรนารี โคราช เขื่อนลำตะคอง
นั่นน่ะเจ๊
เขื่อนลำตะคองนะคะ แพนไม่ได้วิ่งเส้นบนนะ อยู่เส้นล่างนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นวิวอะไรเยอะ แต่ว่าข้อดีของการวิ่งเส้นข้างล่างก็คือร้านของกินเพียบเลย เนี่ย ข้างบนเป็นทางด่วนใช่ไหมพ่อ
ใช่ข้างบน
เป็นทางด่วนนะคะ ไม่ได้ขึ้นไปถนน M6 อะไรที่ลูกเพจบอกมาแหละแพนวิ่งเส้นข้างล่างแล้ว
ข้างบนวิ่งสะดวกนะแต่อดอยาก
เขาบอกว่าข้างบนน่ะวิ่งง่ายวิ่งดีแต่ว่าไม่มีร้านของกิน แต่ข้างล่างเนี่ยโอ้โหร้านของกินตลอดแนวสองข้างทางเลยนะ พอใครสะดวกทางไหนก็วิ่งกันนะจ๊ะ ตอนนี้เวลา 9 โมงนะจ๊ะ อยู่โคราชแล้วจ้า ป้าไปเข้าห้องน้ำ
จะออกจากโคราชแล้ว
ไอ้สมบอกว่าจะเข้าบุรีรัมย์แล้วค่ะ แวะปั๊มเข้าห้องน้ำกัน นะคะอันนี้คิวหนูชบากับคิวพี่ด้าเฝ้ารถก่อนนะคะ อัปเดตตอนนี้ก็คือ 10 โมงค่ะ อยู่บุรีรัมย์ ขณะนี้เวลา 12 นาฬิกา เราอยู่ที่สุรินทร์และการตามหาไก่ย่างห้วยทับทัน แต่ตอนนี้นั้น ตำรวจเรียก
แล้วเนี่ยกูทำไมเลี้ยงข้าวคน
ธุระลูกธุระ
แหมอุตส่าห์ชมมันไว้นะ ว่ามันไม่เคยโดนใบสั่ง <laughs> วันนี้เท่าไหร่นะ139
139
ตำรวจเรียกตรงนี้เลยจ้า นี่จ้า ผู้บ่าวเรียกตรงนี้เลยจ้าโน่นมันเข้าไปจ่ายตังค์อยู่
เพิ่งจะเร่งมาตะกี้นี่แหละ
จะเพิ่งโดนเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
เออเพิ่งจะเร่งมา
แต่มันก็ขับ ดูเข็มไมล์มันไม่ได้เร็วเลยนะ
ปกติมันมา120มาตลอดเลย120 110
ตอนตรงมาโดนตรงนี้139ไปแล้วใบสั่งใบแรกที่ไหนนะ
สุรินทร์
สุรินทร์ <laughs> ชาวสุรินทร์ยินดีต้อนรับแพนด้าใช่ไหม สบายใจแล้วโดนใบสั่งมา
แล้วก็มีอีซูคันนึงนะมาคู่กันเลยไอ้เหี้ย
โล่งๆเลย สุรินทร์สวยมาก สุรินทร์สวยมาก
7 โล
แวะซื้อถั่ว ที่แยกกันทรลักษ์ ถั่วหวานมาก เต็มเม็ด หวานอร่อยมากเลยดูดิโอ้โหดูดิ ดูความถั่วดิ
เราจะทาน
มุ่งหน้าสู่วารินแล้วจ้า
พรุ่งนี้ปตท.
นี่ถึงแล้วจ้าวารินจ้า
มึงก็แซงไปสิ
ใกล้ถึงบ้านแล้วจ้า ขออนุญาตแวะปั๊มฉี่ก่อนสักแป๊บหนึ่ง
เอาเลย
นู่นมีตั้งวัวนู่นนู่นเห็นไหมนู่นนู่นควายเห็นไหม
แต่ ไม่เอาไม่เอาอย่าไปเห่าเขาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถึงแล้วจ้า บ่าย 2 โมง ถึงวาริน
สำลัก
สำราบเรียบร้อยแล้วจ้า กำลังจะเข้าสู่บ้านพี่สาว ของคุณลุงนะจ๊ะ
เจริญไหม
ก็เจริญนะ ดูเจริญ ดูไม่ได้ว่าเป็นบ้านไม้เป็นบ้านอะไรอะ ก็เหมือนประจวบนั่นแหละเนอะ
อืม
ใหญ่กว่าเยอะ
ไอ้เหี้ย
นี่แค่อำเภอวารินใหญ่กว่าเยอะ
เดี๋ยวรอไปกินส้มตำวารินกัน อันนี้กินกาแฟไปก่อน ฝนจะตกหรือยังไง เมฆดำๆ
สนามเทศบาล
เทศบาลอะไรนะ
ทุ่งคำน้ำแซ่บ
ใหญ่มาก จริง ใหญ่มากจึ้ง
เนี่ยที่ร้านที่พูดถึงบ่อยๆอะ
อยู่ตรงนี้หมด
ร้านเจ๊จิน
เจ๊ เออเนี่ย ลืมไปละ
แม่น้ำอะไร
เนี่ยอ้วน บ้านอยู่นี่
แม่น้ำอะไรเนี่ย
กุดปลาขาว
แม่น้ำกุดปลาขาว
เราเผาเปล่าวะ
<laughs>
นั่นนะตรงนั่นนะบ้านเก่า ชิบหายแล้วพี่
ชุมชนดอนงิ้วจ้า
อันนี้ลุยหอยมาเนี่ย
หืม บ่ฮู้คือกัน
น้ำคือเนาะ
บ้านแล้วอยู่หนองตะโพนมันบอก
แม่นแล้วอยู่นี่
เอ้าสรุปอยู่นี่เหรอ แต่อยู่ข้างบนทัดขึ้นมาใช่ไหม
โมโห ตรงนี้ ตำแหน่งนี้เลย
ตรงนี้เหรอ
ตรงที่รถจอดนี่แหละ
เอาแล้วไปไหนอะ
เขาเรียน
เขาเทศบาลเขาเวียนคืนเหรอ
นะ มุมนี่ก็แม่นแล้วเนี่ย
ริมบึง
ข้างบ้านหลังนี้
นะ
เนี่ยข้างบ้าน ทรงไทยนี่สีแดงๆนี่
ตรงไปอีกเหรอ
นี่เออเลี้ยวนี่ก็แม่นแล้ว
โอ้มันเฮ็ดใหม่
เนี่ย
นั่นไง
เบิดนั่น
มีเต็นท์นั่นแหละ น่าจะใช่
ใช่
อ๋อ บ้านทรงไทยนี่ไม่ใช่ของป้าไทยใช่ไหม
ขอ
ของคนอื่น
งคนอื่น
แต่ว่าบ้านป้าไทยก็คือนี่ไงอยู่ติดกัน
อยู่ติดกันรั้วติดกัน
ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว ถึงแล้วพี่น้อง
ผม แต่ก็ท่วมคือเก่า
โอ้แต่สูงนะเนี่ย จากถนนน่ะ บ้านสูงมาก
ผมบอกให้ขายอยู่ทางอื่นยังได้กระท่วม
ถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะเดินข้ามไปดูแม่น้ำก่อน เพราะว่า ลุงบอกว่าตรงนี้มันเป็นแม่น้ำ
ถ้าน้ำไม่ท่วมนี่น่าอยู่มาก
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำหลากก็คือน้ำจะท่วมเหรอ
ใช่จริงๆก็ท่วมเกือบทุกปีอ่ะ
เคยมาเล่นน้ำตรงนี้ไหม
โอ้ จะเหลือเลย
<laughs>
โอ้นี่ไม่ใช่ที่เก่าบ้านที่เก่าบ้านยื่นไปอีกหน่อยเยอะ
อ๋อ
ตรงนี้มันจะเป็นท่าน้ำที่มีต้นจำผาเยอะๆสมัยก่อนนะ เมื่อก่อนจะมีเนี่ย
บรรยากาศหนังผีเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อก่อนจะมีสะพานข้ามเห็นว่ามันลง
เนี่ยเหรอ
สะพานข้ามไปหมู่บ้านนู้นไปทางบ้านยายไล
เอาแล้วทำไมมันหายไปแล้วอะมันมีครึ่งเดียวอะ
ไม่มีคนซ่อมมั้ง
อ๋อ อุ้ยมันน้ำมันก็ดูลงไปในนี้ลึกเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นสูงเลยเหรอ
ใช่
ช่วงไหน ช่วงน้ำหลากอะเหรอ
หลังคาใช่ช่วงน้ำหลากเดือน12เดือน11 12ปีนี้ไม่ท่วมแล้วมั้ง
ก็เนี่ยเหรอ
น้ำเหนือไม่มา
แต่นี่เขาถมสูงมากเลยนะ
ใช่ผมยังไงก็ท่วมพอหน้าน้ำมาตรงนี้ก็เต็มหมด
โอ้โหแต่น้ำมันดูแบบลงไปข้างล่างก็คือลึกมากนะเนี่ยถ้าพี่ได้เดินไปนะก็คือลึกมาก เห็นไหม ถ้าเราเดินลงไป
วันอย่าเดินไปลึกเดี๋ยวติดลม
มาหุ้ยมีเรือด้วยพ่อ
เดี๋ยว พาลงเรือเรือเป๋าวะ
เดินลงไปดูนิดนึงนะเดินลงไปดู
ไม่ใช่เรือเป๋าแน่พ่อมันไม่อยู่
เดินขึ้นได้ อยากเห็นแม่น้ำเขาเรียกแม่น้ำอะไรนะ
อะไอ้นี่กุดปลาขาว
กุดปลาขาว
น้องไม่ ไป
เขาเรียกเป็นหนองหรือว่าอะไร
ไม่รู้เขาเรียกเป็นอะไรเรียกเป็นบึงนั่นแหละอันนี้มันต่อจากน้ำมูลนะ
บึงหรืออะไร เฮ้ยบรรยากาศสวยอยู่โน่นลุงไก่อยู่นู่น
แล้วเดี๋ยวเรือใครว่าเดี๋ยวยืมเรือออกไปพายเล่นเดียว
เขาไม่ไปด้วยนะเขากลัว <laughs> อุ้ยบรรยากาศดีอ่ะ
เมื่อก่อนมันจะกว้างกว่านี้นะแต่นี่ก็ถม
เหรอ อุ้ยแต่แม่น้ำกว้างมากนะเนี่ยก็
ขึ้นมา
ว่ายข้ามได้ไหมเคยว่ายข้ามไหม
โอ้ยบ่อย
จริงเหรอ
บ่อย
อ๋อที่บอกว่าไปพายเรืออะไรให้แม่น่ะตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ยนั่น ตั้งแต่ปากทางนู่นเข้าไปวัดนู่น
โอ้โห
น้ำเชี่ยวๆนู่นเข้าไป
ที่ว่าได้5 บาทอะนะ
5 บาท
<laughs> เธอบรรยากาศบ้านลุงไก่จ้า
เมื่อก่อนกว้างกว่านี้
บรรยากาศบ้านลุงไก่จ้า ฉันมาเที่ยววารินแล้วนะจ๊ะ พาไปเดินเล่น ลุงไก่ชวนไปเดินเล่นกัน
เดินจริงๆนี่แหละ
สมัยตอนที่ลุงไก่ย้อนวัยเด็ก ต้นไม้นี่ใหญ่มากหุ้ยที่ตรงนี้สวยนะ
สวย
แต่ว่ามันเป็นซอยตันเหรอ
ไม่ตัน ที่ไปได้
อ๋อมันมีอีกซอยหนึ่งเหรอ
ทะลุทางนู้นเลย
อ๋อ นี่ต้นไม้ต้นนี้สวยอะ เนอะใหญ่ดีเนอะ เสียดายตรงที่ว่าเวลาน้ำมันท่วมแล้วมันท่วมสูงใช่ไหมพ่อ
ใช่
ถ้าไม่อย่างนั้นที่ตรงนี้น่าจะแพงเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลเมืองเนาะ
ตรงนี้เข้าเมืองนิดเดียวนะอุบลตรงนี้ก็วาริน
เออ เออวารินกับอุบลห่างกัน5 โลเองอะเมื่อกี้ดูป้ายเนาะ
ตรงนี้กิโลกว่า
เหรอ อุ้ยพ่อหมา บรรยากาศดีว่ะจริงนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกคุ้งน้ำหนึ่ง
เหรอ หมาจะเยอะอะสิไปไม่ได้ตอนนี้ก็คือติดชบาอุ้มชบาเสร็จแล้วหมาพื้นที่มันเห่า
ใช่ พอชบามาด้วยทำอะไรไม่ได้เลย
เมื่อกี้วงอันนั้นเห่าแล้วโน่ฝั่งอันนู้นก็เห่าแต่ว่าบรรยากาศดีนะตรงนี้คือบ่ายตอนนี้กี่โมงเนี่ย 2-3 โมงแล้วลมเย็นมาก บรรยากาศดีมาก ดูลมเนี่ยลมเย็นมากเลย นี่ บรรยากาศดีนะจิมว่านะ
ดีมาก ไม่ร้อนนะ
บรรยากาศ เย็นนะขนาดใส่เสื้อแขนยาวนี่ไม่ร้อนเลยเนี่ยแล้วตอนบ่าย 3นะ หมาเห่า เห่าไม่เลิกแล้ว
หมาเห่ากระเทือนไหม ไม่ใช่ น่าจะ แถวๆนี้
อ้าวจำไม่ได้ด้วยบ้านตัวเองอยู่ตรงไหน
มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
เหรอ30 ปีที่ไม่ได้กลับมา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาลูกไม่เห่าลูก โอ้ยลมเย็นมากเลยอะ ลมโคตรเย็นเลยลมเย็นสบาย
ถ้าจำตรงนี้
จุดตรงนี้เลยเหรอ
จุดตรงนี้
ตรงเสาเนี่ยเหรอ
ใช่
บ้านหลังใหญ่ไหมสมัยก่อน
ใหญ่นะ ก็ เสาต้นหนึ่งก็ น่าจะสักประมาณนี้แหละ
แล้วก็ยังไงโดนที่มันโดนเวรคืนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกเป็นที่จำนอง
แต่ว่าตอนนั้นก็คือยังเด็กอยู่เนาะ แต่บ้านหลังนี้ติดริมน้ำริมคลองเลยนะ ตรงนี้มันเป็นก็เป็นพื้นเขื่อนเหรอหรือเป็นพื้นบ้านเขา อ๋อมีเรือด้วยนะพ่อ
ใช่ อยากไปพายเล่นไหม
ไม่กล้าลงอะไรกลัว นี่ลุงไก่เขา ว่ายอะไรว่าพายเรือเก่งอ๋อตรงนี้เป็นจุดแบบนั่งเล่น
มานั่ง
ริมธรรมชาติ อุ้ยแต่ลมเย็นชอบตรงที่แบบลมมันเย็นเนี่ย เธอฉันชอบตรงที่ลมมันเย็นมากเลยอ่ะ บรรยากาศดีมาก
แค่นกด้วย
สวยว่ะ
ตำแจบไปเก็บก่อนเต็ม
เขาบ่ให้มาน่าสงสาร
ปลาไปต้องผมเธอบอกกินอย่างเขา
อืม
เอารถเลยเราก็เลยไม่ให้
อืม
ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มนะคะ ก็ง่วงมากแล้วสำหรับวันนี้นะคะ คลิปวันนี้ก็จะจบกันที่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อัพคลิปวันถัดไป มาดูกันว่าจะมีกิจกรรมอะไร ที่ วารินชำราบเมืองอุบลนะจ๊ะ วันนี้นอนหลับฝันดีจ้า